สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ aksononlearn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเลยอันดับแรกเมื่อเราเจอกันนักเรียนอย่าลืมนำหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่ม สอง ของอักษรขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะยังอยู่ในเรื่องของปริมาตรของรูปเรขาคณิตที่ประกอบด้วยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะซึ่งการหาปริมาตรนั้นนะคะก็หาได้จากการแบ่งรูปเรขาคณิตสามมิติออกเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดต่างๆค่ะซึ่งการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะก็หาได้จากความกว้างคูณความยาวคูณความสูงค่ะ อ่าครั้งที่แล้วครูบิวฝากการบ้านไปให้นักเรียนพิจารณารูปเรขาคณิตสามมิติต่อไปนี้ในหนังสือเรียนหน้าที่หนึ่งร้อยแปดนะคะ หากครูบิวฝากไปถามว่าเราจะสามารถหาปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิตินี้ได้อย่างไรคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเฉลยกันนะคะว่าเราจะสามารถหาได้อย่างไรค่ะไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ พี่น้องผู้บอกว่าเราสามารถแบ่งรูปเรขาคณิตสามมิติออกเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดต่างๆหรือประกอบให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเพียงรูปเดียวก็ได้ก็คือเราสามารถทำได้ทั้งหมดสองวิธีนะคะ ซึ่งวิธีที่หนึ่งก็คือการแบ่งรูปเรขาคณิตสอง สามมิตินะคะออกเป็นสองรูปด้วยกันค่ะ อ่าแบ่งออกเป็นสองรูปด้วยกันมีรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองนะคะซึ่งรูปที่หนึ่งก็จะได้ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะเท่ากับความกว้างคูณกับความยาวคูณกับความสูงก็จะได้ ศูนย์จุดห้า คูณหนึ่งคูณสามนะคะ ศูนย์จุดห้า คูณหนึ่งคูณสาม ก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ และรูปที่สองนะคะเหมือนเดิมความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ก็ได้ ศูนย์จุดห้า คูณหนึ่งคูณหนึ่งค่ะ ศูนย์จุดห้า คูณหนึ่งคูณหนึ่ง ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรค่ะเมื่อเราหาปริมาตรของรูปที่หนึ่งและรูปที่สองได้แล้วนะคะเราก็จะได้ปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้นะคะก็เท่ากับการนำปริมาตรของรูปที่หนึ่งมาบวกกับปริมาตรของรูปที่สองก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดห้า ก็ได้เท่ากับ สอง ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองเขาบอกว่าให้นำไปประกอบกันเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติเพียงรูปเดียวนะคะ เพราะว่ารูปนี้เขาจะมีความ เขาจะมีความกว้างนะคะ และความยาวที่เท่ากัน เขาก็ตัดส่วนของ ด้านบนตรงนี้นะคะ อ่า ตัดไปประกอบตรงด้านล่างตรงนี้ เราก็จะได้รูปเรขาคณิตสามมิติออกมาค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ความกว้างของเขาก็เท่าเดิมใช่ไหมคะ ความกว้างก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตร แต่ว่าความยาวก็ต้องนำหนึ่งไปบวกอีกหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็ได้เท่ากับ สอง เมตรค่ะ ส่วนความสูงตอนแรกสูง สาม เมตรใช่ไหมคะ เราทำการตัดส่วนของตรงนี้ออกไปแล้ว ซึ่งตรงนี้เขาสูง หนึ่ง เมตร ก็จะเท่ากับ สามลบหนึ่ง นะคะ ก็เท่ากับ สอง เมตรนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เท่ากับความกว้างคูณกับความยาวคูณกับความสูง ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ สอง คูณ สอง ศูนย์จุดห้า คูณ สอง คูณ สอง มีค่าเท่ากับ สอง ลูกบาศก์เมตรค่ะ ก็จะได้ว่าปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้นะคะ เท่ากับ สอง ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ อ่ะ วิธีที่หนึ่งเราได้เท่ากับ สอง ลูกบาศก์เมตร วิธีที่สองก็ได้เท่ากับ สอง ลูกบาศก์เมตรเช่นกันค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้วิธีใดนะคะ ก็ทำได้ทั้งสองวิธีเลย ไม่มีผิดนะคะ อยู่ที่ว่านักเรียนจะถนัดแบบไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปหาปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้กันดีกว่าค่ะ อ่ะ ถ้าครูบิวเลือกใช้วิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งก็คือหาปริมาตรของรูปที่หนึ่งและรูปที่สองแล้วนำมาบวกกันนะคะ ครูบิวจะให้ รูปด้านบนนะคะเป็นปริมาตรของ รูปที่หนึ่ง อ่า ตรงนี้เป็นปริมาตรของรูปที่หนึ่ง ส่วนด้านล่างเป็นปริมาตรของรูปที่สองนะคะ อ่า รูปที่หนึ่ง มีปริมาตร ปริมาตรก็หาได้จากความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ความกว้างของเขาในรูปที่หนึ่งคือ หนึ่ง คูณกับความยาวก็คือ หนึ่งจุดแปด คูณกับความสูงก็คือ หนึ่งจุดห้า โทษนะคะอ่ะหนึ่งคูณกับ หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดห้า ได้เท่าไหร่เอ่ย เราแอบทดตรงนี้นะคะ แปดคูณสิบห้า ห้าแปด สี่สิบ ห้าหนึ่งห้าเป็นเก้า หนึ่ง แปด อ่ะ บวกกัน ศูนย์ เจ็ด สอง ทศนิยมกี่ตำแหน่งคูณกันเอ่ย หนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ เวลาตอบก็ตอบเป็นสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ข้อนี้เราก็จะได้รูปที่หนึ่งมีปริมาตรเท่ากับ สองจุดเจ็ด ลูกบาศก์เมตรนะคะ ลูกบาศก์เมตร ต่อไปไปหาปริมาตรของรูปที่สอง รูปที่สอง มีปริมาตร เท่ากับ รูปที่สองมีความกว้าง อ่ะ ความกว้างเท่ากันคือหนึ่ง ความยาวเป็น ห้าจุดสี่ คูณกับความสูงเป็น หนึ่งจุดห้า อันนี้เราคิดไปแล้วขออนุญาตลบนะคะ อ่า เป็น ห้า สี่ คูณกับ หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ทดสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบเจ็ด ห้า บวกกัน หนึ่ง แปด อ่า เหมือนเดิม ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งคูณกับ หนึ่ง ตำแหน่ง เวลาเราคูณกันก็จะได้เป็น สอง ตำแหน่งก็ได้เท่ากับ แปดจุดหนึ่ง นั่นเองค่ะ แปดจุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร อ่ะ ถ้าเราต้องการทราบปริมาตรของรูปเรขาคณิตรูปนี้เราก็ต้องนำ นำปริมาตรของรูปที่หนึ่งไปบวกกับปริมาตรของรูปที่สองนะคะ ก็จะได้ว่าดังนั้น ปริมาตร ของรูป เรขาคณิต สามมิติ เท่ากับ ปริมาตรของรูปที่หนึ่งก็คือ สองจุดเจ็ด บวกกับ แปดจุดหนึ่ง สองจุดเจ็ด บวกกับ แปดจุดหนึ่ง ได้เท่ากับ สิบจุดแปด มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร อ่า นี้ก็จะได้ปริมาตรของรูปที่หนึ่งบวกกับปริมาตรของรูปที่สองนะคะ ได้เท่ากับ สิบจุดแปด ลูกบาศก์เมตรนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำอีกวิธีหนึ่งก็คือนำเขาไปต่อกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาจะมี มีความกว้างแล้วก็ความสูงเท่ากันใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูบิวลองวาดรูปให้ดูนะคะ ถ้านำส่วนของข้างบนตรงนี้นะคะ มาต่อกันด้านข้างตรงนี้เลย ก็จะได้เป็นรูป ประมาณนี้ โทษนะคะ จะได้รูปใกล้เคียงกับประมาณนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีความกว้างเท่ากับเท่าไหร่นะ มีความกว้างเท่าเดิมเลย ก็คือความกว้างเท่ากับหนึ่งเมตร ความยาวของเขาจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามี ห้าจุดสี่ บวกกับ บวกกับ หนึ่งจุดแปด ตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเอามาต่อด้านข้างใช่ไหมคะ ห้าจุดสี่ บวกกับ หนึ่งจุดแปด นะคะ ได้เท่ากับ เจ็ดจุดสอง อ่ะ ห้าจุดสี่ บวก หนึ่งจุดแปด เท่ากับ เจ็ดจุดสอง และเหมือนเดิมความสูงของเขานะคะ จะเท่าเดิมก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ อ่า เรามาลองหาวิธีนี้ดูบ้างว่าจะได้ปริมาตรเท่ากันหรือไม่นะคะ เราก็จะได้ว่า ปริมาตร ของรูป เรขาคณิต สามมิติรูปนี้ ได้เท่ากับความกว้างก็คือ หนึ่ง เมตรใช่ไหมคะ คูณกับความยาวคือ เจ็ดจุดสอง คูณกับความสูงคือ หนึ่งจุดห้า ก็เป็น หนึ่ง คูณ เจ็ดจุดสอง คูณกับ หนึ่งจุดห้า นะคะ อ่า เดี๋ยวครูบิวลองช่วยกันคิดให้ดูตรงนี้เลย ก็เป็น เจ็ด สอง คูณกับ สิบห้า ห้า สอง สิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า เป็น สามสิบหก สอง เจ็ด บวกกันได้ ศูนย์ แปด นี่ เป็นคำตอบต้องเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็ได้เท่ากับ สิบจุดแปด ลูกบาศก์เมตร อ่ะ เด็กๆจะเห็นว่าคำตอบที่ได้ตรงนี้ก็ได้ สิบจุดแปด ลูกบาศก์เมตรเช่นกัน ตรงนี้ก็ได้ สิบจุดแปด ลูกบาศก์เมตรเช่นกัน ก็เหมือนเดิมเลยที่ครูวิวบอกว่าเราสามารถเลือกใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆถนัดเลยค่ะ อ่ะ เราไปช่วยกันหาข้อนี้ดีกว่า ข้อนี้ถ้าครูบิวให้ลองใช้วิธีที่สองก็คือนำเขามาต่อกันว่าจะได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ ไปลองทำกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ เมื่อเรานำรูปมาต่อกัน อ่า เพราะว่าตรงนี้เขา เขามีความกว้างแล้วก็ความสูงเท่ากันใช่ไหมคะ เมื่อนำรูปมาต่อกัน อ่าเมื่อนำรูปมาต่อกันนะคะ ความกว้างก็จะเหมือนเดิมเลย ความกว้างเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตร ความยาว ความยาวจะเพิ่มขึ้น จากตรงนี้ หก เมตรใช่ไหมคะ หก บวกกับ ถ้านำตรงนี้มาต่อด้านล่าง ก็บวกกับ สอง หก บวกกับ สอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ หก บวกกับ สอง ได้เท่ากับ แปด เมตรนะคะ ความสูงเหมือนเดิมเลย ความสูงก็คือ สามจุดห้า เมตร เราก็จะได้ว่าปริมาตร ของ รูป เรขาคณิต สามมิติ มีค่าเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะ ความกว้างก็คือ หนึ่งจุดห้า คูณกับความยาว ความยาวเราได้แล้ว หกบวกสอง ตรงนี้นะคะ ก็เป็น แปด เมตร คูณกับความสูง ความสูงก็คือ สามจุดห้า อ่ะ หนึ่งจุดห้า คูณ แปด นะคะ ครูวิวนำ หนึ่งจุดห้า คูณ แปด ก่อน ห้า แปด สี่สิบ ทด สี่ ห้า เฮ้ย แปด หนึ่ง แปด เป็น สิบสอง นะคะ ก็เป็น สิบสอง คูณกับ สามจุดห้า อ่ะ ถ้าใครคิดไม่ทันตรงนี้ สิบสอง คูณกับ สามจุดห้า ห้า สอง สิบ ห้า หนึ่ง ห้า เป็น หก สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม บวกกัน อ่า ทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ย ตรงนี้เมื่อกี้ครูบิวเอามาเป็น สิบสอง ใช่ไหมคะ ก็เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ ข้อนี้ก็ได้เท่ากับ สี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ อ่า ก็ข้อนี้ครูบิวเลือกใช้วิธีที่สองก็คือนำเขามาต่อกัน เพราะว่าเขามีความกว้างแล้วก็ความสูงที่เท่ากันใช่ไหมคะ นำมาต่อกันก็จะได้ปริมาตรของรูปเรขาคณิตเช่นกันค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปไปดูตัวอย่างที่หนึ่งในหนังสือเรียนหน้าที่หนึ่งร้อยสิบนะคะ ว่าตัวอย่างนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าหาปริมาตรของน้ำที่อยู่ภายใน รูปเรขาคณิตสามมิติต่อไปนี้ อ่ะ เขาให้หาปริมาตรของรูปปริมาตรของน้ำนะคะ ที่อยู่ภายในก็จะเป็นส่วนของที่เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าทึบๆ เขาก็ให้ความกว้างความยาวความสูงของส่วนต่างๆมาให้เรานะคะ อ่ะซึ่งวิธีที่หนึ่งนะคะ อ่ะเขาแบ่งเป็นสองวิธีตามที่ครูวิวสอนเมื่อกี้เลย วิธีที่หนึ่งเขาบอกว่าแบ่งรูปเรขาคณิตสามมิติเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดต่างๆค่ะ ซึ่งรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งรูปนี้ รูปที่หนึ่งเขาบอกว่ารูปที่หนึ่งมีปริมาตรของน้ำนะคะ เท่ากับเจ็ด เจ็ดก็คือความกว้าง คูณกับความยาว ความยาวคือส่วนของ ส่วนของด้านนี้นะคะ ความยาว แล้วก็คูณกับความสูง ความยาวของเขาได้ สิบสี่ คูณกับความสูง ความสูงก็คือความสูงของน้ำนะคะ ไม่ใช่ความสูงทั้งหมดตรงนี้นะคะ ความสูงของน้ำ ความสูงของน้ำก็คือสูงถึงแค่นี้ ซึ่งความสูงของน้ำเท่ากับ ยี่สิบหก เมตร ยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้เราก็จะได้ว่ารูปที่หนึ่งมีปริมาตรเท่ากับ เจ็ด คูณ สิบสี่ คูณกับ ยี่สิบหก ค่ะ เจ็ด คูณ สิบสี่ คูณกับ ยี่สิบหก นะคะ ก็ได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ต่อไปมาพิจารณารูปที่สองกันบ้างค่ะ ปริมาตรของน้ำในรูปที่สองนะคะ ก็ได้เท่ากับ เจ็ด คูณกับ สิบสี่ คูณกับความสูงก็คือ สิบสาม นั่นเองค่ะ เจ็ด คูณ สิบสี่ คูณ สิบสาม นะคะ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ และรูปที่สามนะคะ ได้ปริมาตรของน้ำเท่ากับ เจ็ด คูณ สิบสี่ คูณกับ ยี่สิบหก ค่ะ ก็ได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เราก็จะสามารถหาปริมาตรของน้ำภายในรูปเรขาคณิตสามมิติได้แล้ว ก็ได้เท่ากับ เขานำ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ไปคูณกับ สอง เพราะว่ารูปที่หนึ่งและรูปที่สามนะคะ มีปริมาตรที่เท่ากันคือ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ก็นำ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไปคูณกับ สอง นะคะ แล้วบวกเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ ก็ได้คำตอบเท่ากับ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่สอง วิธีที่สองเขาบอกว่าหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดใหญ่ แล้วลบด้วยปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดเล็กค่ะ ไปดูรูปตั้งต้นของเราก่อน รูปตั้งต้นคือรูปนี้นะคะ ซึ่งปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดใหญ่ของเขานะคะ ก็เป็นปริมาตรของส่วนของตรงนี้นะคะ อ่า ส่วนของตรงนี้ แล้วเขาก็จะไปลบกับส่วนเล็กๆตรงนี้ออกนะคะ เขาก็จะได้ปริมาตรของข้อนี้ออกมา ก็ได้ว่าปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดใหญ่นะคะ เท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะ ซึ่งความกว้างก็ได้เท่ากับ เจ็ด คูณความยาวก็เป็น สี่สิบสอง คูณความสูงก็คือ ยี่สิบหก ค่ะ ก็ได้เท่ากับ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเขาหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดเล็กนะคะ ซึ่งได้เท่ากับ เจ็ด คูณ สิบสี่ คูณ สิบสาม ค่ะ ได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าปริมาตรของน้ำนะคะ ที่อยู่ภายในรูปเรขาคณิตสามมิติค่ะ ได้เท่ากับ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสี่ คือปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ ลบด้วย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็คือปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดเล็ก ก็ได้คำตอบเท่ากับ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ อันนี้เราก็จะได้คำตอบที่เท่ากันนะคะ ว่ามีปริมาตรของน้ำอยู่ภายในรูปเรขาคณิตสามมิติเท่ากับ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาช่วยครูบิวทำข้อสอบข้อนี้อีกสักข้อ อีกสักข้อหนึ่งนะคะ ให้หาปริมาตรของน้ำที่อยู่ภายในรูปเรขาคณิตรูปนี้นะคะ ปริมาตรของน้ำข้อนี้ง่ายมากเลย เราก็นำความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะ เราก็จะได้ว่าปริมาตรของน้ำของน้ำที่อยู่ภายในรูปเรขาคณิตสามมิตินี้ เท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ความกว้างก็คือ ศูนย์จุดห้า คูณกับความยาว ความยาวคือเท่าไหร่ ความยาวคือ ห้าจุดสี่ ค่ะ คูณกับความสูงก็คือ หนึ่งจุดห้า นะคะ ดูดีๆ ถ้าเป็นปริมาตรของน้ำ ความสูงจะอยู่ถึงแค่ หนึ่งจุดห้า นะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดที่เป็น สองจุดห้า นะคะ อ่ะ ข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ ห้าจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า นะคะ ครูบิวนำ ศูนย์จุดห้า ไปคูณกับ ห้าจุดสี่ ก่อน ศูนย์จุดห้า คูณ ห้าจุดสี่ ได้ สองจุดเจ็ด คูณกับ หนึ่งจุดห้า สองจุดเจ็ด คูณกับ หนึ่งจุดห้า ได้เท่ากับ สี่จุดศูนย์ห้า มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรค่ะ ข้อนี้เราก็จะตอบว่าปริมาตรของน้ำนะคะ เท่ากับ สี่จุดศูนย์ห้า ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยเราก็จะได้ข้อสรุปที่ว่าปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบด้วยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราก็หาได้จากการแบ่งรูปเรขาคณิตสามมิติออกเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดต่างๆค่ะ หรือว่าอาจจะประกอบเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นรูปเดียวก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าข้อนั้นๆจะสามารถหาได้หรือไม่ค่ะ ซึ่งการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยก็คือความกว้างคูณความยาวคูณกับความสูงนั่นเองค่ะ ครูบิวฝากเด็กๆกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ และสามารถกลับไปฝึกทำต่อในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่ม สอง ของอักษรค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education